ยาหุ่นหยวนของหยินโยเป็นยาชนชั้นกลางระดับสูง โอ้โล่งอก ในที่สุดก็ปรุงยาชนชั้นกลางระดับสูงออกมาได้ เห็นนางเหนื่อยเช่นนี้ ดูท่านางคงจะทุ่มเทมาก เพื่อให้ได้ปรุงยาชั้นยอดออกมา เอ๊ะ อะไรกันเมื่อครู่ อาวุโสชูบอกว่าอะไรนะ เป็นไปได้ยังไง ยาของนางเป็นยาระดับสูงชั้นยอด ผู้อาวุโสโฉท่านดูผิดหรือเปล่า หยินโยนางดูไม่เหมือนคนปรุงยาเป็น จะกันยาชั้นยอดออกมาได้ยังไง อะไรกันผู้อาวุโสชู ท่านเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า เป็นไปไม่ได้ที่นางจะปรุงยาชั้นยอดออกมาได้ เกิดอะไรขึ้น นางที่ไม่มีชนชั้นในวิชาการปรุงยา แต่กลับปรุงยาชั้นยอดออกมาได้ ไม่มีทางเป็นไปได้ ทำไมเจ้าไม่เชื่อข้าหรือ ยานี้เป็นยาชั้นยอดอย่างไม่มีข้อสงสัย เจ้าดูแสงนี่ ไหนยังจะสีอีก คนที่ไม่เชี่ยวชาญการปรุงยา แต่กลับปรุงยาชั้นยอดเช่นนี้ออกมาได้ ว้าว สมกับเป็นศิษย์พี่หยินโย เก่งจริงๆเลย แม้ว่าหยินโยจะปรุงยาชั้นยอดออกมาได้ แต่เจ้าอูจี้ก็ปรุงยาชั้นยอดออกมาเช่นกัน นี่ถือเป็นการเสมอกัน การตัดสินแพ้ชนะ คงต้องประลองกันต่ออีกรอบ ไม่ หยินโยเป็นฝ่ายชนะไม่ได้เสมอกัน ยานี่ถือว่าเป็นยาชั้นยอดจริงๆ ข้าดูถูกนางเกินไป แต่ไม่ว่าจะยังไงเพราะเป็นยาชั้นยอดเหมือนกัน ทำให้ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ ข้ายังมีโอกาสเอาชนะนาง ผู้อาวุโสชู ในเมื่อผลออกมาเสมอกัน งั้นก็แข่งอีกรอบ นี่ไม่ใช่การเสมอกัน การแข่งขันระหว่างเจ้าอูจี้กับหยินโย ผู้ชนะคือหยินโย ฮะ ผู้อาวุโสชูประกาศว่าหยินโยเป็นฝ่ายชนะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่เสมอกันล่ะ ทำไมนางถึงเป็นฝ่ายชนะไปได้ ทำไมหยินโยถึงเป็นฝ่ายชนะ พวกเราปรุงยาชั้นยอดออกมาเหมือนกัน แล้วทำไมนางถึงเป็นฝ่ายชนะไปได้ เพราะสรรพคุณของยาที่นางปรุงออกมา มีผลข้างเคียงน้อยกว่าของเจ้า เอ๊ะ ผลข้างเคียงเหรอ ยาหุนหยวนเมื่อกินเข้าไปแล้ว ภายในครึ่งชั่วยามพลังลมปราณจะเพิ่มขึ้น หนึ่งในสิบ แต่หลังจากที่ใช้ยานี้แล้ว เส้นลมปราณจะได้รับความเสียหาย หากเป็นผู้ที่มีพลังวิญญาณไม่แข็งแกร่งใช้แล้วก็ อีกหนึ่งเดือนให้หลังถึงจะใช้พลังลมปราณได้ แต่ยาของนางมีผลข้างเคียงที่ค่อนข้างเบาบาง ไม่ทำร้ายร่างกายผู้ที่ใช้ยา นางสามารถกำจัดผลข้างเคียงจากการใช้ยาได้ กล่าวคือหลังจากที่ใช้ยานี้ไม่เพียงจะเพิ่มพลังขึ้น หนึ่งในสิบส่วน แต่จะไม่ได้รับผลข้างเคียงอีกด้วย เดิมข้าคิดว่านางเป็นเด็กไม่รู้ภาษา แค่เล่นๆไม่ได้จริงจัง แต่เมื่อครู่ได้ลองชิมยาของนางก็เข้าใจ ว่านางกำลังซ่อนความลับอะไรบางอย่างไว้ อ๋อ ใช้ยาของนางไม่เพียงไม่เกิดผลข้างเคียง แต่ยังจะเพิ่มพลังได้อีกด้วยนะเหรอ นั่นมันจะเก่งเกินไปแล้ว นางทำได้ยังไง ข้าคิดมาตลอดว่านางทำมั่วๆ อี สมควรตายนักยินโย คิดไม่ถึงว่า จะเปลี่ยนแปลงสรรพคุณของยาเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อรู้ผลแพ้ชนะแล้ว งั้นข้าก็ควรเอารางวัลกลับไป ศิษย์พี่เจ้าอู่จี้ก็ควรมอบโฉนดที่ดิน ร้านค้าทั้งหมดของเขาโอสถในเมืองเจียหลานให้แก่ข้าตามสัญญา ตอนนี้โฉนดที่ดินไม่ได้อยู่ที่ข้า รอข้ากลับเขาโอสถค่อย คิดจะเอาโฉนดที่ดินของเขาโอสถของข้าไม่มีวันซะหรอก <laughs> ข้าคิดว่าศิษย์พี่เจ้าอู่จี้คงลืมไปแล้วว่า ก่อนการแข่งขันท่านได้นำโฉนดที่ดินที่ติดตัวมาให้ข้าดู ข้าถึงได้ยอมประลองกับท่าน ตอนนี้ท่านคิดจะโกงงั้นหรือ คิดจะโกงฉันต่อหน้านักพรตที่น่าเกรงขามอย่างผู้อาวุโสฉู เกรงว่าจะไม่ได้นะ ก่อนประลองพวกเจ้าได้ตกลงกันไว้แล้ว จะต้องเคารพซึ่งกันและกัน ในเมื่อเย็นโยพูดเช่นนี้ เจ้าอูจี้มาให้ข้าค้นตัวเจ้าดู ถ้าไม่มีเจ้าก็รีบกลับเขาโอสถไปเอามา ถ้ามีแต่เจ้าไม่ยอมออกมานั้น เป็นการผิดกฎของที่นี่ ทำผิดกฎของข้าจะมีจุดจบอย่างไรเจ้าคงรู้ดี โถ่เว้ย แต่แกนี่เป็นคนซื่อตรง กฎว่ายังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น เดิมทีข้าอยากให้เจ้าอับอายขายหน้า คิดไม่ถึงว่าสุดท้ายเป็นการทำร้ายตัวเอง ถ้าไม่มอบออกไปแล้วก็ข้าคง ข้าเพิ่งคิดขึ้นมาได้ว่าข้าพกติดตัวมาด้วย ขอบคุณศิษย์พี่เจ้าอู่จี้มีโฉนดนี้ เขาหลัวหยุนเฟิงก็คงจะทำเงินได้ไม่น้อย อี ศิษย์พี่หยินโยท่านเก่งมาก เขาหลัวหยุนเฟิงของเรามีร้านใหม่เพิ่มขึ้น ข้าก็จะได้เป็นเถ้าแก่แล้ว เยี่ยมมากเลยหยินโย เพื่อเขาหลัวหยุนเฟิงเจ้าได้ชนะและได้รับร้านค้าอีกจำนวนมาก อีมันยังไม่จบหรอกหยินโย อย่าลืมว่าเบื้องหลังของข้าคือเขาโอสถ ไหนจะอาจารย์ของข้าอีก และเจ้าจะต้องเสียใจ